สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ AEY Auto Import นะครับยามเย็นวันนี้นะครับกับอ้นนะครับ วันนี้ จะมาพาทุกท่านนะครับได้ชมนะครับ กับรถในโครงการ Win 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 นะครับอยู่ในค่ายของ Porsche นะฮะกับ Body Carrera 911 นะครับและเป็นโมเดล 992 วันนี้อยู่กันให้จบไลฟ์นะครับ เหตุผลเพราะว่า เอาทั้งหมด 3 คันเนี่ยคือวันนี้คือ จังหวะดีมาก ๆ ที่มีทั้ง 3 รุ่นใน body 992 ที่อยู่ในโค้ด Carrera 911 มาเทียบรุ่นให้ดูในแต่ละรุ่นนะครับ และก็ 2 สีด้วยกัน ดังนั้นเนี่ยวันนี้ใครที่ว่าง ๆ อยู่นะครับ หรือชมไลฟ์อยู่นะตอนนี้นะครับ อยู่กันให้จบไลฟ์กันเลยทีเดียวนะครับ3คันวันนี้มีอะไรบ้างนะครับ เริ่มต้นจาก Carrera 911 นะครับ สีเคยอนนะครับ รถปี 2020 นะครับ คันนี้นะฮะถือว่าราคาดีดีนะครับ 12 ล้านมีทอนอยู่กันให้จบไลฟ์นะครับ และคันที่ 2 ครับ เป็น Carrera S นะครับ ย้ำนะครับว่าเป็น Carrera S นะครับ คันนี้ปี 2019 นะครับ และคันนี้เงื่อนไขดีๆ ใครที่กำลังมองหา รถโครงการ Win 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 หรือรถมือ 2 ที่เป็นลักษณะ ขายดาวน์เปลี่ยนสัญญาไม่เสีย VAT นะครับ คันนี้อยู่กันให้จบไลฟ์เช่นเดียวกัน และคันสุดท้ายของวันนี้ครับ กับ Carrera 911 4S คันนี้รถปี 2019 ออปชั่นทะลัก แต่มีข่าวดีให้กับทุกท่านด้วยนะครับว่ามีการปรับราคาพิเศษให้ด้วย อยู่กันให้จบไลฟ์ทั้ง 3 คันวันนี้ เอาละครับ ขออนุญาตเริ่มต้นกันเลยทีเดียวเพื่อไม่ให้เสียเวลากับ Carrera 911 คันแรกนะครับ Carrera 911 นะครับ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะฮะ ก่อนที่จะ ลงรายละเอียดในแต่ละคันนะครับ ในโมเดลของตัว 991 นะครับโฉมที่เป็น body แล้วกันนะครับ ที่เรียกว่า 992 นะครับ 992 เนี่ยเครื่องยนต์ standard เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ 3.0 นะครับ V6 นะครับ และก็เป็น twin turbo นะครับผม และก็เป็นสูบนอนด้วยนะครับ โดยใน 911 ของ 992 เนี่ยจะเริ่มต้นจากตัว Carrera นะครับ ซึ่งแรงม้าของ Carrera เนี่ยจะอยู่ที่ 385 แรงม้านะครับ และ0ถึง100ทำได้อยู่ที่ 4.2 วินาที ส่วนความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 293 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นี่คือเรื่องของสเปคของเครื่องยนต์นะครับทำไมวันนี้อ้นถึงต้องละเอียดเหตุผลเพราะว่าในแต่ละคันของวันนี้นะครับ ราคาเขาจะ diff กันอยู่ประมาณรุ่นละ 1 ล้านบาท ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาดูกันว่า เอ๊ะ การที่จะจ่ายเงินเพิ่ม 1 ล้านบาทนะครับ มันได้อะไรเพิ่มเติมขึ้นบ้างนะครับ <coughs> เริ่มต้นเลยนะฮะ คันนี้พูดถึงเครื่องยนต์ไปแล้วนะครับ ในส่วนของออปชันแล้วกันนะครับ หลักๆ คันนี้สีเรียกว่าเป็นสีเคยอนเป็นสียอดฮิตนะครับ ไฟหน้าได้เป็นตัว LED Matrix นะครับ สปอยเลอร์นะฮะ ตัวนี้ได้ชุด Sport Design Package มานะครับ รอบคันนะครับ ส่วนล้อนะครับเป็นลาย Carrera Classic นะครับ ตัวนี้นะฮะ และด้านข้างก็จะเป็นตัว Sport Design Package นะครับ หลังคาซันรูฟนะฮะ Electric Sunroof นะฮะ เอาละฮะ มาด้านข้างกันครับ นี่ฮะ ตัว Sport Design Package ก็จะมาพร้อมกับกันชนของ Sport Design Package นะฮะ คันนี้ได้ปลายท่อดำนะครับ Black Glossy นะฮะ แล้วก็โลโก้ คันนี้สั่งเป็นโลโก้ 911 นะครับ สีดำ บางคนก็มองว่า เอ๊ะ เฮ้ย Carrera มันต้องมีคำว่า Carrera คาดมาสิ ไม่เสมอไปครับ ขึ้นอยู่กับตอนที่เราเลือก config รถตอนป้ายแดง เราสามารถเลือกได้ว่าจะเอาแค่โลโก้ 911 หรือเอาเป็น standard โลโก้นะครับ ถ้า standard โลโก้มันก็จะเป็น Carrera นะครับ 911 แบบนั้นนะครับ ส่วนด้านท้ายตรงนี้ scratcher ของตัวช่องของระบายความร้อนนะฮะ ปกติมันจะเป็นอลูมิเนียม อันนี้ก็มีการ config มาเป็นดำเงานะครับ และรถคันนี้นะครับ wrap สติกเกอร์นะครับ เป็น high grade premium นะครับ จากสำนัก Magnus Pro ชื่อดังนะครับ เบอร์ต้นๆของอเมริกานะครับ เฉพาะสติกเกอร์อย่างเดียวนะครับ มูลค่าร่วม 200,000 บาทนะครับ คันนี้ตกแต่งมาให้เรียบร้อยนะครับ คราวนี้เรามาดูกันครับข้างในนะครับของคันนี้สวยขนาดไหนนะครับ คันนี้นะครับภายในเป็นสีดำแดงนะครับ เครื่องเสียง Bose นะครับ เบาะ 14 ทิศทางนะครับและยังมี LED door นะครับ door LED ด้วยนะฮะ ตรงนี้เป็นโลโก้ Porsche นะครับ และก็โลโก้หัวหมอน Stamp Porsche นะครับ ที่ arm นะฮะ ตรงที่เท้าแขนตรงคอนโซลกลางก็สแตมป์หัวโลโก้ Porsche มาเช่นเดียวกัน ส่วนพวงมาลัยนะฮะ จะเป็นพวงมาลัยตัว GT นะครับ และคันนี้ครับ ไหน ๆ ก็ดูตรงเรือนไมล์แล้วครับ วิ่งมาเพียง 7,000 นะครับ 7,200 กิโลเท่านั้นเองนะครับ ส่วนในรายละเอียดเชิญด้านขวามือด้านซ้ายมือนะครับตากล้องนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดออปชันเพิ่มเติมอีกนิดนึง นะฮะ คันนี้มีอะไรเพิ่มมาบ้างนะครับ ที่เห็นชัดๆเลยก็เป็น cup holder นะฮะ ตรงนี้เป็นที่รองแก้วนะฮะ เป็นออปชันเพิ่มเติมนะครับ และก็ใส่ lifting หน้ามานะครับ ตรงนี้นะครับ มี Sport Exhaust ด้วยนะครับ เท่านั้นยังไม่พอก็ยังมีช่วงล่าง PASM มานะครับ ส่วนในเรื่องของกล้องนะฮะ คันนี้ได้กล้อง Surround View 360 มาด้วยนะครับ ก็ คันนี้ใครสนใจเดี๋ยวอ้นพาไปดูราคาด้านหน้านะครับ แต่ก่อนจะไปดูราคาด้านหน้า ซูมไปที่เบรกหน่อยครับนะครับ ใน Carrera นะครับ ระบบเบรกเนี่ยจะเป็นคาลิเปอร์นะครับที่เป็น monocoque นะครับ และก็จะเป็นแค่ 4 pot นะครับ เป็นแค่ 4 pot นะครับ ในตัว Carrera นะครับ ดังนั้นนี่คือสิ่งหนึ่งที่เวลาเราดูเลือกรถว่า Carrera ธรรมดา CarreraS Carrera 4S ทำไมราคามันต่างกัน มันมีรายละเอียดปลีกย่อยเล็กๆ พวกเหล่านี้อยู่นะครับ นี่แหละฮะ ก็คือส่วนหนึ่งที่วันนี้อธิบายเพิ่มเติมและคันนี้สนนราคาอยู่ที่ 11.79 ล้านบาทนะครับ ราคาดีมากเลยนะครับ ใครสนใจทักทายกันเข้ามานะครับ กับ Carrera นะครับ 911 ปี 2020 สีเคยอนภายในสีแดง คันนี้นะครับ ทักทายกันเข้ามาที่เบอร์ 025874666 และ 0866681999 นะครับ อันนี้เบอร์ฮอตไลน์ 2 เบอร์เลยนะครับ ถัดมาครับ คันนี้เป็น Carrera S นะครับ มี S เติมขึ้นมานะครับ S เนี่ยจะเป็นการออกแบบที่เน้นเรื่องพละกำลังนะครับ เรื่องความเร็ว แล้วก็เรื่องของความสปอร์ตที่มากขึ้น ดังนั้นสิ่งที่เพิ่มเลยคือแรงม้าครับ ในตัว S นะครับ จะมีแรงม้าเพิ่มจากนะครับ 385 แรงม้า มาอยู่ที่ 450 แรงม้านะครับ และ top speed นะครับ สามารถทำได้ถึง 308 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ในขณะเดียวกัน0ถึง100 สามารถทำได้อยู่ที่ 3.6 วินาทีนะครับ ดังนั้นเนี่ยใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับ เน้นเรื่องความแรงนะครับ ก็ต้องมองตัวเจ้า Carrera S นะครับ คันนี้นะครับ เอาละครับ เรามาไล่กันนะครับ คันนี้เป็นสี Carrera White นะครับ ไฟหน้าเป็น LED Matrix นะครับ ออปชันถือว่ามาท่วมเลยนะครับ ตัว Sport Package เนี่ยเขาไม่ได้ทำ config เรื่องของสีรถมา ดังนั้นก็จะเป็นลักษณะเป็น scratcher นะครับ เป็นการพวกสะเก็ดหินนะครับ ส่วนล้อนะครับ ล้อจะได้ลาย RS Spider นะครับ และในตัว S เนี่ยคาลิปเปอร์นะครับ มันจะใหญ่ขึ้นเป็น 6 pot นะครับคาลิปเปอร์เป็น 6 pot ส่วนจานนะครับ จานเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ จากตัว Carrera ธรรมดาเนี่ย Carrera ธรรมดาจานเนี่ยเขาจะอยู่จานหน้านะ อยู่ 330 มิลนะครับ พอมาเป็น S เนี่ยจานจะอยู่ 350 มิลนะครับ ดังนั้นสิ่งที่เพิ่มเลยนะครับ ถ้าอ้นไม่ได้มาบอกวันนี้นะครับ และเราก็ไม่ได้เข้าไปดูในสเปคของเว็บไซต์นะครับ มองภายนอกอาจจะมองไม่รู้เลยว่ามันต่างกันยังไงนะครับ เอาละฮะ อันนี้คือเรื่องของความต่างนะครับ ส่วนล้อเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Carrera CarreraS หรือว่า 4S นะครับ ล้อจะเป็นล้อ standard โรงงานคือล้อหน้า 20 นิ้ว และล้อหลัง 21 นิ้วนะครับ หลังคานะครับ หลังคาเป็น Electric Sunroof นะครับ ถัดมาครับด้านท้ายครับ คันนี้นะครับ config เป็น black glossy มาเป็นดำเงามานะครับนะฮะเห็นไหมคันนี้โลโก้นะครับ standard โรงงานนะ อย่างนี้เขาเรียกโลโก้ standard 911 Carrera S นะครับ มี S เพิ่มขึ้นมานะครับ ส่วนปลายท่อก็ไม่ได้ config เป็นสีดำนะครับ ปลายท่อก็เป็นสแตนเลสเงานะครับ แล้วก็คันนี้ก็ wrap สติกเกอร์ใส่มาทั้งคันเช่นเดียวกันนะครับ มูลค่าร่วม 200,000 บาทด้วยกันนะครับ เอาละฮะทีนี้เราไปดูด้านในนะครับ เดี๋ยวมาด้านนี้ก่อนนะครับ ภายในสีดำแดงนะครับ เครื่องเสียง Bose นะ เบาะ 14 ทิศทางนะครับ โลโก้สแตมป์หัวหมอนนะครับนะฮะพวงมาลัย GT นะครับ วิ่งมาเพียง 8,200 โล โอ้โห ห่างกันแบบ1,000 โลเองนะครับคันนี้นะฮะเดี๋ยวเชิญด้านซ้ายมือนะครับ เราไปดูกันนะฮะด้านซ้ายมือ เปิดมา คันนี้สิ่งที่มีเพิ่มเลย ถ้าดูจากตรงคอนโซลตรงนี้ก็จะมีเบาะอุ่นนะครับ เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ และถ้าดูจากตรงนี้นะครับ ปุ่มก็เท่ากันกับตัว Carrera เมื่อสักครู่นะฮะ ก็จะมี lifting หน้า ปุ่มนี้เรียกว่าปุ่ม Individual แล้วแต่เราว่าเราจะ custom ให้มันใช้งานเป็นปุ่มอะไร อันนี้เขาเลือกเป็น Sport Exhaust ไว้นะครับ แล้วก็ช่วงล่าง PASM นะครับ ส่วนบางคันเนี่ยถ้าเกิดตรงเนี้ย มันมีปุ่มให้กดนะครับเขาเรียกว่า heated steering wheel นะครับก็คือเป็นอุ่นพวงมาลัยนะครับตัวนี้คันนี้ไม่มี นะฮะ ก็อย่างที่แจ้งไปนะครับว่าใน S เนี่ยเหมาะสำหรับใครเหมาะสำหรับคนที่ชอบความแรงนะครับความเร็วที่เพิ่มมากขึ้นนะครับตรงนั้นเอาละฮะไปดูราคากันครับว่าคันนี้ ราคาเป็นอย่างไรบ้างนะฮะ มีให้เลือกอยู่2 option นะครับ option แรกอย่างที่แจ้งไปตั้งแต่ตอนเริ่มต้นไลฟ์นะครับก็จะเป็นในเงื่อนไขของขายดาวเปลี่ยนสัญญาและก็ผ่อนต่อนะครับในเงื่อนไขของขายดาวเปลี่ยนสัญญาและผ่อนต่อคันนี้ขายดาวอยู่ที่ 4,490,000 บาทนะครับและผ่อนต่อ 165,850 บาท57 งวดนะครับหรือถ้าใครจะซื้อสดเลยคันนี้สนนราคาอยู่ที่ 13.89 ล้านบาทนะครับเอาละครับใครสนใจคันนี้นะครับทักทายกันเข้ามากับ Carrera S นะครับปี 2019 นะครับ และก็รถสวยมากๆการันตีครับไม่เคยเกิดอุบัติเหตุเฉี่ยวชนหนักใดๆเลยนะครับทักทายกันเข้ามานะครับ เอาละครับจบกันไปอย่างรวดเร็วนะครับกับ2รุ่นนะครับ ถัดมารุ่นที่ 3 เป็น 4S นะครับพี่เบิ้มของเราในโชว์รูมวันนี้นะครับ 4S คือ ทำไมมีเลข 4 เพิ่มขึ้นมานะครับเลข 4 เป็นตัวบ่งบอกระบบขับเคลื่อนของตัวรถคันนี้ได้ระบบขับเคลื่อนเป็น 4 ล้อนะครับขับ 4 นั่นเองนะครับส่วน S เป็นตัวบ่งบอกว่าได้เครื่องยนต์ที่มีแรงม้าเท่ากับตัว S ธรรมดานะครับก็คือ 450 แรงม้า นะครับ ส่วนเรื่องของความเร็วนะครับ0ถึง100นะครับคันนี้มันจะ drop ลงไปนิดนึงนะครับ0ถึง100เนี่ยคันนี้จะอยู่ที่ 3.6 วินาทีนะครับส่วนความเร็วสูงสุดนะครับอยู่ 306 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเห็นไหมครับพอเป็นขับ 4 เพิ่มขึ้นมาความเร็วก็จะสู้ตัวขับ 2 ไม่ได้ด้วยเหตุผลเพราะว่าน้ำหนักมันเพิ่มขึ้นนะครับก็จะ drop กันนิดหนึ่งนะครับแต่ในตัวขับ 4 ได้อะไรเพิ่มได้ในเรื่องของ ความสมรรถนะของระบบช่วงล่างนะครับความแน่นความหนึบนะครับและก็เวลาที่ เราขับรถด้วยความเร็วสูงๆและมีการ มีการเปลี่ยนเลนกระทันหันนะครับ ขับ 4 เนี่ยก็จะทำงานได้ดีกว่านะครับ และสิ่งสำคัญเลยเนี่ยในขับ 4 นะครับ ในตัวต้องบอกก่อนอย่างนี้ก่อนว่าถ้ารถป้ายแดงนะครับ 4S นะครับ ตัวเซรามิกนะครับเบรกเซรามิกเนี่ยจะเป็น Standard Option ในการที่เลือกรถเข้ามา แต่ถ้าเกิดเป็นรถอยู่ในช่วงปี 2019-20 เนี่ยเราจะต้องมีการ config เพิ่มเติมนะครับ ดังนั้นใน 4S คันนี้ได้อะไรเพิ่มเติมนอกจากสีเคยอนแล้ว ไฟหน้า LED Matrix แล้ว และก็ตัว Sport Package Design แล้วนะครับ มาดูที่ล้อนะครับ ล้อคันนี้นะฮะ เห็นไหมครับ เบรกนะฮะ มองปุ๊บเนี่ย คือต่างเลย เบรกเป็น 6 pot เหมือนกันนะครับ แต่ความต่างคือตัวจานเบรกนะครับ จานเบรกจะเป็นเซรามิก composite นะครับ ซึ่งเซรามิก composite เนี่ยความใหญ่ของจานเบรกก็เพิ่มขึ้นนะครับจาก 350 นะครับ ก็เป็น 440 นะครับมิลลิเมตรนะครับ และช่วยในเรื่องของระบายความร้อนได้ดีขึ้น ดังนั้นนี่คือข้อดีของเซรามิกเบรกนะครับ ส่วนล้อมาด้วยลาย Exclusive นะครับดีไซน์นะครับล้อหน้า 20 นิ้ว ล้อหลัง 21 นิ้วนะครับ และถัดมาครับ หลังคาคันนี้ได้หลังคา lightweight นะครับ เป็นคาร์บอนนะครับ เป็นคาร์บอนดังนั้นน้ำหนักมันก็จะเบาลงไปด้วยนะครับ ถัดมาครับผมด้านท้ายนะครับ ตรงนี้ไม่ได้มีการ config เพิ่มให้เป็นดำเงานะครับ ก็จะเป็นสีอลูมิเนียมเงาแบบนี้นะครับ ส่วนโลโก้อันนี้เป็นโลโก้ standard นะครับ 911 Carrera 4S นะครับ ปลายท่อเป็นสแตนเลสเงานะครับ ส่วนคันนี้มีอะไรที่เพิ่มเติมนะครับ ถ้าดูจากในใบ configuration นะครับ คันนี้จะมีในเรื่องของช่วงล่าง 2 คันที่ผ่านมาแล้ว มีช่วงล่างที่เรียกว่าระบบ PASM นะครับ แต่คันนี้มีช่วงล่างที่เรียกว่า PASM Sport นะครับ มีคำว่า Sport เพิ่มหมายความว่ายังไงคำว่า Sport ก็คือเขาจะมีช่วงล่างที่ต่ำกว่าปกติเนี่ย 10 มิลลิเมตรหรือ 1 เซนนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือเป็น option เพิ่มเติมขึ้นมา ช่วยในเรื่องอะไรเวลาขับด้วยความเร็วสูงๆนะครับ ลดเรื่องของหลัก Aerodynamic นั่นเองนะครับ เอาละฮะ ถัดมานะฮะ ออปชันอย่างอื่นคันนี้ถือว่าทะลักและตาแตก เปิดมาก็ตกใจเลยนะฮะ เครื่องเสียง Burmester นะครับ เบาะนะครับ 14 way นะครับ และโลโก้หัวหมอนะครับ พร้อมกับโลโก้ที่ arm เท้าแขนด้านข้างนะครับ มาพร้อมเลยนะครับ mileage คันนี้วิ่งมาอยู่ 9,300 กิโลนะครับ โอ้โห แต่ละคัน 3 คันวันนี้ต่างกันแบบ พันโลเองนะครับ เชิญด้านซ้ายมือนะครับ พอเข้ามานะครับ สภาพรถค่อนข้างใหม่มากๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคันนี้ก็ได้ซื้อตัวแพ็กเกจสติกเกอร์ของ Magnus Pro เช่นเดียวกันนะครับ ก็มูลค่าร่วม 200,000 บาทนะครับ และก็มาดูที่นี่ครับ lifting หน้านะคะปุ่ม lifting หน้านะครับ แล้วก็เลือกปุ่ม Individual มานะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น PSM ธรรมดานะครับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ดูว่าใน 4S เนี่ยจากหน้าจอเนี่ยมันมีการแสดงผลอะไรที่เพิ่มเติมที่แตกต่างจากขับ 2 ธรรมดานะครับ ลืมบอกไปนิดนึงว่าใน Carrera ธรรมดาและ Carrera S ที่ไม่ใช่ขับ 2 เนี่ยที่ไม่ใช่ขับ 4 นะครับ จะเป็น standard ด้วยระบบขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ และเครื่องวางท้ายนะครับทำให้center ของตัวรถเนี่ยในการถ่ายเทแรงบิดลงไปที่พื้นถนนเนี่ยทำได้ดีมากๆนะครับ เดี๋ยวเชิญเข้ามานะครับ เห็นไหมครับตรงนี้ ซึ่งในตัวที่ไม่ใช่ขับ4เนี่ยหน้าจอตรงนี้จะไม่ได้มีตรงนี้บอกให้นะครับ ก็จะเป็นตัวโชว์ว่าการทำงานของ rear axle นะฮะของตัวล้อเนี่ยมันทำงานยังไงนะครับคำว่า rear axle คืออะไร rear axle ก็คือการทำงานในทิศทางตรงข้ามล้อหลังกับล้อหน้า เพื่ออะไรเพื่อทำให้เราจอดรถเนี่ยในที่จอดรถได้ง่ายขึ้น การเข้าโค้งได้แม่นยำมากขึ้น การหักหลบสิ่งกีดขวางเนี่ยทำได้ดีมากขึ้น คือการควบคุมได้ดีมากขึ้นนะครับ ซึ่งในตัว 4S เนี่ยเปิดมาปุ๊บเราก็จะเจอเลยตรงนี้นะครับส่วนอื่นก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็same same นะครับ แล้วก็คันนี้ก็จะมีฮีเตอร์นะครับเบาะอุ่นนะครับ เพิ่มเติมนะฮะเบาะอุ่นเพิ่มเติมและคันนี้ไม่มีตัวฮีเตอร์พวงมาลัยเช่นเดียวกันนะครับ เอาละฮะ ก็จบกันไปอีกหนึ่งคันกับ Carrera 4S นะครับ 911 นะครับ รถปี 2019 นะครับ คันนี้จดทะเบียน 2020 นะครับ คันนี้อย่างที่แจ้งไปตั้งแต่ตอนต้นไลฟ์นะครับว่า ราคามีการปรับเปลี่ยนนะครับ ไม่ใช่แพงขึ้นนะ คันนี้ปรับราคาจาก 14.99 ล้านบาท เหลือ 14.79 ล้านบาทนะครับ ในออปชั่นขนาดนี้ผมถือได้ว่าแน่นทะลักกันเลยทีเดียวนะฮะ ดังนั้นใครที่กำลังมองหาอยู่ของ 4S และรอรถ ป้ายแดงไม่ไหวนะครับ เพราะรถป้ายแดงนะตอนนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าถ้าเรามานั่ง config กันใหม่นะครับ รับรถกันเนี่ยปีหน้าแน่นอนนะครับ และปีหน้าเนี่ยไม่รู้ด้วยว่าเดือนไหนนะครับ ดังนั้นใครที่ต้องการรับรถเอาไปใช้ก่อนชัวร์ๆนะครับ ก็มาเลือกกันได้เลยนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ Carrera ธรรมดา Carrera S และ 4S จบในที่เดียวกับ AEY Auto Import นะครับ กับโครงการ Win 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 นะครับ โดยคุณเอ๋นะครับ การันตีคุณภาพนะครับ เอาละฮะวันนี้ก็ถือได้ว่า แตกรายละเอียดแบบจุใจกันเลยทีเดียวนะครับ กับแฟนพันธุ์แท้ของ Carrera 911 ทั้งหมด 3 รุ่น 3 โมเดลด้วยกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ช่วงท้ายนี้เดี๋ยวอ้นขออนุญาตในการ ทักทายแฟนเพจนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวกลับมากล่าวคำว่าสวัสดีกันนะครับ เชิญเลยครับผมนะครับ มีใครเข้ามากันบ้างนะฮะทักทายกันนะครับ สวัสดีครับคุณจักรวาลครับ สุดยอดกองทัพกบกันเลยครับ สวัสดีครับคุณลวิตานะฮะ รถสวยมากๆครับ สวัสดีครับ พี่กิติชัย นะครับ แล้วก็สวัสดีครับคุณแกมนะครับ อยากได้ขับ4ครับ ต้องมาครับมาชมเลยฮะ แล้วก็คุณแกมอ้นบอกอย่างนี้เลยนะ ว่า ชั่วโมงนี้ตัวขับ4เนี่ยคือแบบหายากมากๆนะครับ รถป้ายแดงก็หายากอยู่แล้วนะ รถมือ2เนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ และยิ่งออปชั่นขนาดนี้ผมบอกได้เลยว่า มัน ในตลาดเนี่ยสภาพเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญด้วยในการเลือกซื้อนะครับ เอาละฮะวันนี้ก็จุใจกันไปเลยทีเดียวนะครับ กับกองทัพกบ Carrera 911 นะครับ กับ AEY Auto Import นะครับ วันนี้นะครับอ้นก็กล่าวคำว่า สวัสดีนะฮะ แล้วเจอกันไลฟ์หน้ากับ AEY Auto Import วันนี้บ๊ายบายครับ